สวัสดีครับ กลับมากับอีกหนึ่งรีวิวนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เรามีของเล่นอีกแล้วล่ะนะครับ มันเป็นอ่า Spyderco ซี ยี่สิบแปด Dragonfly Wooden Knife Kit นะครับผม จริงๆแล้วมันไม่ได้มาลักษณะนี้นะ มันมาแยกชิ้นกันทั้งหมดนะครับผม แล้วก็มันมีพินมาให้นะครับผม เพื่อที่จะให้เราประกอบได้เองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามันแยกชิ้นมายังไง ชึบ นี่มันแยกชิ้นมาอย่างนี้เลย อันนี้ผมประกอบเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดว่าผมหารูปได้เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูนะครับผม แต่ว่าไม่แน่ใจจะหารูปได้หรือเปล่าก่อนประกอบ อ่ะ มันก็จะมีเนี่ยครับ มี body มันมีตรง ใบมีด ซึ่งจะเป็นไม้ทั้งหมดนะ แล้วมันก็จะมี pin มาให้เนี่ยสี่ตัวเพื่อที่จะล็อก ตัวนี้เป็นลักษณะของ lock back นะครับ ซึ่งมันทำมาคล้ายๆ จริงๆมันก็ก๊อปก๊อปรูปแบบมาจากของไอ อ่า Spyderco Dragonfly นะครับผม และมันสามารถเปิดปิดได้และล็อกได้อย่างปกตินี่ <laughs> เปิดปิดมือเดียวได้ด้วยนะครับ อ่า คือมันเป็น Spyderco แหละ ซึ่งผมว่ามันน่า <laughs> มันมันเท่มากอ่ะ มันมันน่าซื้อเก็บนะครับผมสำหรับตัวนี้ราคาก็ไม่ได้แพงด้วย ไม่กี่ร้อยนะครับ อ่ะสำหรับตัวนี้นะ ผมว่าใครที่ อ่าเขาเรียกว่าเก็บสะสม Spyderco เนี่ย ผมว่าซื้อมาเก็บไว้เล่นๆก็ดีนะ ราคามันไม่ได้แพงด้วย แล้วก็มัน มันแปลกดีอ่ะ ผมว่าเอาไปให้ลูกเล่นก็ยังได้เลย เพราะว่ามันไม่มีความคมใดๆเลย ไม่ <laughs> มีความคมใดๆเลย แต่ถ้าเกิดลูกมันจิ้มจริงๆอย่างนี้ก็อาจจะเจ็บหน่อยแล้วกัน <laughs> แต่มันไม่มีความคมจริงๆครับ น่าใช้สำหรับตัวนี้นะ อ่า คือไม่ใช่น่าใช้หรอก น่าเล่น ผมก็ใส่แบบ อ่า lanyard เข้าไปให้มันด้วย ให้มันดูมีอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า เก็บเอาไว้เท่านั้นแหละ ของเล่น <laughs> นี่ เอามาให้ดู ซึ่งสเกลมันก็เล็ก น่าจะเล็กกว่า Dragonfly นะสำหรับตัวนี้ สเกลมันเล็กมากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะ มันเป็นไม้ทั้งอัน ไม่มีอะไร นอกจากคำว่าไม้ ถ้าเกิดชอบก็ลองไปหาดูนะครับ ใน eBay มีขายอยู่นะครับผม อ่าสำหรับ อ่า คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ คลิปสั้นๆ ของเล่นใหม่จาก Spyderco